สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ ชีวิตจะเป็นแบบนี้เสมอ เมื่อพระเจ้าแต่งตั้งให้เรานำหรือทำอะไรสักอย่าง จะมีคนที่คอยสนับสนุน และมีคนที่คอยคัดค้าน พี่น้องครับ แต่อย่างไรก็ตาม ขอให้เราทำหน้าที่ที่พระเจ้าแต่งตั้งอย่างซื่อสัตย์ด้วยความรักและความยำเกรงพระองค์นะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบ ข้อยี่สิบหก ซาอูลก็กลับไปยังบ้านของท่านที่กิเบอาห์ด้วย และมีนักรบที่พระเจ้าทรงดลจิตใจไปกับท่านด้วย เมื่อซามูเอลให้ทุกคนกลับไปยังบ้านของตน ซาอูลก็กลับบ้านด้วยครับ แต่เขาไม่ได้กลับไปเพียงคนเดียว พระเจ้าได้นำให้มีนักรบกลับไปกับเขาด้วย ในพระเจ้าของพระเจ้าไม่ได้ระบุจำนวน แต่การที่พระเจ้าดลใจให้มีนักรบไปด้วยทำให้ผมเห็นว่าหากพระเจ้าจะใช้เราในงานใดๆ พระองค์จะเตรียมสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ในงานนั้นไว้ให้แล้วนะครับ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าจะให้เราเห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าและเราจะทำตามคำสั่งและคำแนะนำที่พระเจ้าบอกด้วยความเชื่อฟังนะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบข้อยี่สิบเจ็ด แต่มีคนอันธพาลบางคนกล่าวว่า ชายคนนี้จะช่วยเราได้อย่างไร แต่เขาก็ดูหมิ่นท่านไม่นำเครื่องบรรณาการมาถวาย แต่ท่านก็นิ่งเสีย พี่น้องครับ แม้จะมีคนเชื่อว่าพระเจ้านำเราจริงๆ แต่จะมีคนไม่เชื่อว่าพระเจ้านำเรา เพราะความไม่เชื่อทำให้คนเหล่านั้นทำลายกำลังใจเราด้วยรูปแบบต่างๆ ในที่นี้คือการไม่เคารพการพูดหักหันน้ำใจ พี่น้องครับเราจะพบคนแบบนี้บ่อยๆ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ แต่สิ่งที่ซาอูลทำคือนิ่ง พี่น้องครับขอพระเจ้านำให้เราจะไม่หมดกำลังใจ และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จะออกผลในชีวิตของเรา เพื่อเราจะสามารถควบคุมจิตใจของเราให้นิ่งได้ พี่น้องครับ ขอให้เราแน่ใจมั่นใจในการทรงเลือกทรงเรียกและทรงนำเรา เพื่อเราจะทำหน้าที่ที่พระเจ้าแต่งตั้งเราให้สำเร็จ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้เราที่จะมองเห็นสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ มากกว่าที่เราจะไปสนใจคนที่ต่อต้านเรานะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่มีใครเทียบเทียมพระองค์ฤทธิรักของพระองค์ประจักษ์แจ้งแก่เราทุกคนผ่านการทรงสร้างของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นผู้นำของเรา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงเลือกและการทรงเรียกของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นำเรากลับมาเป็นลูกของพระองค์ และขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์แต่งตั้งและมอบหมายหน้าที่กับเรา แม้ว่าจะมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยที่ต่อต้านคัดค้าน แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่พระองค์จะนำให้เรามั่นใจในการทรงเลือกและทรงเรียกของพระองค์ เพื่อเราจะดำเนินชีวิตของเราตามพระทัยของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะรักและยำเกรงพระองค์ โดยมีความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จะควบคุมจิตของเรา และขอให้ผลของพระวิญญาณนั้นจะเกิดขึ้น เพื่อจะไม่หวั่นไหว ไม่หมดกำลังใจ แต่สามารถจะสงบนิ่ง และทำหน้าที่ของเราอย่างซื่อสัตย์ต่อพระองค์ ขอทรงโปรดนำเราด้วยพระเจ้าค่ะ เราจะเห็นการจัดเตรียมของพระองค์ ขอทรงโปรดนำให้หัวใจของเราจะเข้มแข็งกล้าหาญที่เราจะไม่หยุดทำหน้าที่ของเราเพราะมีคนวิพากษ์วิจารณ์หรือดูหมิ่นเราขอทรงโปรดเมตตาด้วยจิตยืนหยัดทำหน้าที่ของเรานำให้เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี่ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ